สวัสดีครับ โจ๊กจัดให้ วันนี้จัด 10 อันดับ จังหวัดที่มีสาวงามมากที่สุดในความคิดของชาวญี่ปุ่น จะมีจังหวัดไหนมั่ง เราไปตามชมกันเลยครับ อันดับที่ 8 รวมมี 3 จังหวัดนะครับ จังหวัดเฮียวโงะ จังหวัดโอซาก้า และจังหวัดอาโอโมริ มีทั้งหมด 24 โหวต และสาวงามตัวแทนของ 3 จังหวัดนี้ คือคุณคิตากาวะ เคอิโกะ อันดับที่ 7 จังหวัดเกียวโต รับไป 47 โหวต สำหรับเกียวโต นับได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในด้านวัฒนธรรม ที่ทำเอาพอนึกถึงสาวเกียวโต ก็จะออกมาเป็นภาพสาวสวยใส่ชุดกิโมโนขึ้นมาทันที อันดับที่ 6 จังหวัดโอกินาวะ รับไป 50 โหวต ดาราที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนี้ได้แก่ คุณอารางากิ ยุย อันดับ 5 จังหวัดคานางาวะ รับไป 51 โหวต ดาราที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนี้ได้แก่ คุณคาโต้ โคยูกิ และคุณคิคุจิ ริงโกะ อันดับที่ 4 จังหวัดฮอกไกโด รับไป 62 โหวต ดาราที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนี้ได้แก่ คุณอิดะ คาโอริ อันดับที่ 3 จังหวัดฟุคุโอกะ รับไป 75 โหวต ดาราที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด คือคุณอาโออิ ยู อันดับที่ 2 จังหวัดโตเกียว รับไป 125 โหวต ดาราที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด คือคุณโคคิ และคุณโคโคมิ และอันดับที่ 1 จังหวัดอาคิตะ รับไป 75 โหวต ดาราที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด คือคุณอิโคมะ รินะ ก็จบไปแล้วนะครับทั้ง 10 อันดับ ท่านผู้ฟังท่านไหนพอหมดยุคโควิดแล้ว เราก็มาเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาชมดูว่าสาวงามที่ผมพูดไปจะเป็นจริงหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองผมคิดว่าจังหวัดมิยางิสวยครับ